อ้าว งานของเราก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เหมือนเมื่อสักครู่ ที่ครูหมึกได้ ประกาศได้พูดไป ถึงชาววัดพวกเราตั้งแต่อสตล จนกระทั่งถึงญาติโยมถึงแม่ชี ที่อยู่ในวัดได้พากันช่วยกัน ดูแลสภาพแวดล้อมในวัดของเราไม่ว่าต้นไม้ต้นหญ้าไม่ว่าใบไม้ใบตอกอะไรต่ออะไร ก็ต้องยอมรับว่าในขณะนี้ก็เป็นฤดูที่ใบไม้กำลังหล่นกำลังกำลังผลัดใบ เพราะฉะนั้น แม้จะขวาดเป็นจะเก็บยังไงก็ตามมันก็หล่นมาอยู่ตลอด ก็ต้องอาศัยช่วยกันร่วมไม้ร่วมมือกันเพราะมันใกล้งานของเราเต็มทีแล้ว เรื่องงานเนี่ยมันก็สำคัญเรื่องสถานที่ที่จะต้องมีความสะอาด มีความเรียบร้อย เหมือนกับเราไปเข้าวัดไหนก็ตามเราจะไปวัดไหนก็ตามเนี่ยถ้าเราไปเห็นวัดปุ๊บโอ้โหรกรุงรัง สกปรกโสโครกมีแต่ขยะมีแต่ใบไม้เกลื่อนกลาดไปหมด เราจะมีความรู้สึกยังไงกับวัดนั้น เราก็ไม่อยากจะเข้าไปอีกเลยแหละไป อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยคนอื่นก็เข้ามาวัดเราก็เหมือนกันเนี่ย ถ้าเข้ามาที่วัดแล้วเห็นแต่รกรุงรัง ไปด้วยขยะไปด้วยใบไม้อะไรต่ออะไรต่างๆทั้งหลาย ทั้งๆที่ในวัดก็ไม่ใช่วัดร้างนะ พระเณรก็มีอุบาสกอุบาสิกาศรัทธาญาติโยมก็มี แล้วก็มีค่อนข้างเยอะด้วย แต่บริเวณวัดก็มีแต่ความรกรุงรัง มีแต่ความสกปรก หาระเบียบเรียบร้อยอะไรไม่มีเลยนั่นนะ มันก็ใครเข้ามาสัมผัสอย่างนั้นเขาก็เกิดรังเกียจก็เกิดตำหนิติเตียน พอตำหนิติเตียนมันไม่ได้มากระทบแต่เราคนเดียวเนี่ยมันมันรวมทั้งวัดไปหมดเลย นู่นน่ะรวมไปถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ทั้งๆก็อาจจะว่าโอ้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ไม่อบรมสั่งสอนศิษยานุศิษย์หรือยังไง ทั้งๆที่ครูบาอาจารย์ท่านก็อบรมเคี่ยวเข็นเหลือเกินแล้ว เรามาพิจารณาดูว่าใครจะเคี่ยวเข็นลูกศิษย์ลูกหาได้ได้อย่างเคร่งครัดจริงจังเท่ากับองค์หลวงตาล่ะไม่มีหรอก แต่พอมาถึง ศิษย์หลวงตามีแต่ความ ไอ้ขี้เกียจขี้ค้านมีแต่ความมักง่าย มันก็ มันก็เป็นเรื่องที่น่าตำหนิติเตียนอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นใกล้งานของเราเข้ามาเต็มทีแล้ว ใครก็เข้ามา เข้ามาในวัดเขาก็มีเขามีตามาด้วยหรอกมีหูมาด้วย ก็ไม่ได้มีมีคนมีแต่คนตาบอดตา มืดตาบอดที่ไหนเขามีแต่คนตาดีเข้ามาเขาก็รู้จักดู หูเขาดีเขาก็รู้จักฟังข่าวสาร เรื่องราวความเป็นไปกันในวัดในวา เป็นมงคลหรือไม่ เป็นเรื่องดีหรือไม่เนี่ยเขาก็รู้จักฟัง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของพวกเราที่ต้องร่วมไม้ร่วมมือช่วยกันช่วยกันดูแลช่วยกันปรับปรุงช่วยกันจัด อะไรที่มันรกรุงรังอะไรที่มันไม่ ไม่เรียบร้อย <coughs> เราก็ช่วยกันจัดให้มันเรียบร้อยช่วยกันทำให้มันสะอาดสะอ้านเข้าไป โดยเฉพาะช่วงนี้ก็บอกแล้วว่าเป็นช่วงที่ใบไม้กำลังหล่น แล้วพวกเราอยู่ในป่า อยู่กับต้นไม้ จะไม่ให้มีใบไม้เลยได้ยังไงมันก็ยิ่งรกนี่ใหญ่เลยเราก็ต้องรีบเก็บรีบกวาด ดูแลให้มันสะอาดสะอ้าน ใครเข้ามาเห็นก็เย็นหูเย็นตา เย็นหูเย็นตาก็เย็นไปถึงใจใจก็เบิกบานผ่องใส แล้วก็ในวันพรุ่งนี้ ในวันพรุ่งนี้ช่วง ช่วงก็คงจะประมาณสัก สักห้าหกโมงเย็นนู่นแหละ ผู้แทนพระองค์ก็จะได้อัญเชิญ เครื่องไทยทาน เข้ามาถวาย สังฆทานมาถวายในวัดเรา คงจะเข้ามาในในช่วงเย็นประมาณสักห้าหกโมงเย็น นี่แหละเราก็ต้องดูแลสถานที่แวดล้อมรอบวัดของเราให้มีความสะอาดสะอ้าน แล้วเดี๋ยวก็วันที่ยี่สิบแปดปลายเดือนวันที่ยี่สิบแปดเราก็จะมีการบวชนาคบวชพระเข้ามา ผู้คนก็เข้ามา ผู้คนจะเข้ามาค่อนข้างเยอะวันที่ยี่สิบเก้าก็เริ่มงานของเราแล้ว ตอนภาค ภาคเช้าก็มีงานอยู่ที่ มีการใส่บาตรมีการถวายพระทหารพระส่วนหนึ่งอยู่ที่ เสาอนุสรณ์สถานขององค์หลวงตาที่โรงเรียนในวัด โรงเรียนบ้านตาดนั้น ในวัดเราก็ภาคเช้าก็ยังเป็นปกติอย่างนี้ ส่วนภาคค่ำภาคเย็นทุ่มหนึ่งเราก็จะมีการลงศาลาเจริญพุทธมนต์ปฏิบัติบูชาคุณองค์หลวงตา ส่วนภาคเช้าวันที่สามสิบ ก็เป็นวันครบรอบ การละสังขารขององค์หลวงตา ซึ่งเป็นงานประเพณีของเราที่เราจะได้บำเพ็ญ บุญบำเพ็ญกิจเป็นบุญกุศลเพื่อรำลึกถึงองค์หลวงตาเพื่อบูชาคุณขององค์หลวงตา แล้วก็พร้อมกับเป็นงานบุญประทายข้าวเปลือกด้วย ก็เปิดรับบริจาคข้าวเปลือกอันเป็นประเพณีมาแต่แต่ตั้งแต่สร้างวัดมาสร้างวัดป่าบ้านตาดมาองค์หลวงตาก็ได้ ได้เปิดต้อนรับชาวบ้านผู้คนที่เข้ามา ถวายข้าวเปลือกซึ่งเป็นเป็นประเพณีของของชาวบ้านมาแต่ไหนแต่ไรมา มาแต่โบราณโบราณก็ว่าได้บุญประทายข้าวเปลือก ก็รับข้าวเปลือกเข้ามาเพื่อเป็นสะสะสมเป็นทุนทรัพย์เพื่อจะบำรุงดูแลวัดวา อาวาส เสนาสนะต่างๆทั้งหลายให้มันพร้อมเป็นสัปปายะเหมาะต่อการที่จะเป็นสถานที่ประพฤติปฏิบัติศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมของผู้ที่ใคร่ในธรรมก็มีภิกษุสามเณรมีอุบาสกอุบาสิกาตลอดจนคณะสัตยาญาติโยมทั่วไป เพราะว่าผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมเขาก็ต้องอาศัยสถานที่อาศัยเสนาสนะเหมือนนกกามันยังมีรวงรังที่อยู่ที่อาศัยเลยและนักปฏิบัติธรรมจะไม่มีรวงรังไม่มีที่อยู่ที่อาศัยได้อย่างไรเพราะฉะนั้นที่อยู่ที่อาศัยของผู้ปฏิบัติธรรมมีภิกษุสามเณรเป็นต้น ก็ต้องอาศัยจากคณะสัตยาญาติโยมเป็นผู้อุปถากเป็นผู้บำรุง เพราะว่าภิกษุสามเณรก็พวกเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วในหมู่ชาวพุทธว่าภิกษุสามเณรติดขัดด้วยพระวินัยท่านไม่สามารถไปทำมาค้าขายไปทำไร่ไถนาได้ ท่านก็ต้องอาศัย ความความเป็นผู้มีน้ำใจของผู้เราชาวพุทธเนี่ยของอุบาสกอุบาสิกา ที่ให้การบำรุงให้การอุปถาก ให้ท่านได้รับความสะดวกสบายในความเป็นอยู่เพื่อจะใช้เวลาของความสะดวกสบายนั่นแหละมาศึกรีบเร่งมาศึกษาข้ออรรถข้อธรรมแล้วก็น้อมนำมาประพฤติปฏิบัตินี่แหละเป็นการช่วยร่วมมือร่วมไม้กันเพื่อเพื่อพระศาสนาของเราให้มีความเจริญก้าวหน้ามั่นคงไปถึงอนุชนรุ่นหลังของเราก็คือลูกหลานของเราสืบต่อไป แล้วก็ในวันที่วันที่ยี่สิบซึ่งอีกอีกอีกไม่กี่วันอีก สามสี่ วัน เราก็จะมีการหล่อรูปหล่อขององค์หลวงตา ขึ้นที่สวนแสงธรรม ในภาคเช้าในภาคค่ำวันที่สิบเก้า ทุ่มหนึ่ง เราก็จะมีการลงศาลาเจริญพุทธมนต์ หลังจากนั้นก็จะมีการอบรมปฏิบัติธรรมกัน พอเวลาบอกเวลาสมควรแล้วเราก็เลิกแยกย้ายกันพักผ่อน ส่วนภาคเช้าในวันที่ยี่สิบ ก็ประมาณสักเจ็ดโมงครึ่งก็จะมีการใส่บาตรถวายภัตตาหารแก่ภิกษุสามเณรที่เข้ามาร่วมงานในวันนั้น หลังจากถวายภัตตาหารแล้วคณะสัตยาญาติโยมก็ไปรับประทานอาหารพร้อมกัน หลังจากรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยพระสงฆ์ท่านฉันภัตตาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเข้ามาสู่ช่วง หล่อรูปหล่อองค์หลวงตา ซึ่ง รูปหล่อองค์หลวงตานี่ก็สูงสามเมตร คือองค์พระเนี่ยนะสูงสอง สองเมตรเจ็ดสิบเซนแล้วก็ฐานอีกสามสิบเซนก็เป็นสามเซนสาม สามเมตร ที่จะหล่อในวันที่ยี่สิบ มกราคมนี้ ส่วนรูปหล่อขององค์หลวงตาที่จะตั้งไว้ที่ซุ้มประตูทางเข้า ทางโกบอนเฮาส์ที่เข้ามาวัดป่าบ้านตาดนั่นน่ะ ก็ที่เราได้จัดหล่อไปแล้วตอนนี้ก็องค์พระก็ยังอยู่ที่โรงหล่อก็คอยคอยให้ซุ้มประตูเสร็จก็จะได้อัญเชิญมาประดิษฐานอยู่ที่ซุ้มประตูทางเข้าวัดทางทางโกบอนเฮาส์ใครเข้ามาเส้นโกบอนเฮาส์เราก็จะเห็นซุ้มประตูซึ่งกำลังทำอยู่ก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อย หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะอัญเชิญรูปหล่อองค์หลวงตาเข้ามาประดิษฐานอยู่ที่ซุ้มประตูให้ผู้คนที่เข้ามาก็ได้ได้กราบสักการะองค์หลวงตา รูปหล่อหลวงตานั่นก็รูปรูปปางยืนก็สูงสามเมตรเช่นกันนั่นแหละ ซึ่งก็โรงหล่อเดียวกันน่ะโรงหล่อพุทธศิลป์ซึ่งอยู่ใกล้ๆสวนแสงธรรม เป็นเป็นเป็นผู้รับ ไปหล่อ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ข่าวสายงานบุญของวัดป่าบ้านตาดก็ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาก็ต้องอาศัยพวกเรา ที่อยู่ในวัดเนี่ยแหละหรือทั้งทั้งชาวบ้านชาวช่องที่อยู่นอกวัดก็ตามเถอะมีน้ำจิตน้ำใจแล้วมีความปรารถนาบุญก็มาร่วมมือร่วมไม้ร่วมมือช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันได้ทั้งนั้นแหละไม่ได้ปิดกั้นเลยมีแต่จะอนุโมทนาชื่นชมยินดีต่อผู้ที่มาร่วมไม้ร่วมมือกัน เพราะว่าสถานที่ถ้าหากเป็นสัปปายะมีความสะอาดสะอ้านมีความระเบียบเรียบร้อย ผู้ที่เข้ามาประพฤติปฏิบัติธรรมมันก็ปลูกเป็นเหตุปลูกศรัทธาขึ้นมาเพิ่มพูนศรัทธาขึ้นมาแม้ผู้ที่อยู่ข้างในอยู่อาศัยข้างในเขาก็ก็จะได้รับความเย็นอกเย็นใจดูมองไปที่ไหนก็เห็นแต่ความสงบเห็นแต่ความเรียบร้อย แต่ฟังไปที่ไหนก็มีแต่เสียงละลื่นหูเป็นเสียงชมเชยเป็นเสียงยกย่อง มันก็เป็นเหตุให้จิตใจเบิกบานจิตใจผ่องใสในส่วนหนึ่งจากนั้นเมื่อสถานที่สภาพแวดล้อมเป็นสัปปายะที่เป็นที่เหมาะที่ควร ในการเป็นสถานที่ของผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมการประพฤติปฏิบัติธรรมมันก็ปฏิบัติธรรมได้ด้วยความสบายอกสบายใจเพราะไม่มีปฏิโพธความกังวลที่จะมาเป็นเครื่องก่อกวนจิตก่อกวนใจในการประพฤติปฏิบัติธรรมได้ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมถ้าสภาพแวดล้อมเป็นสัปปายะทุกสิ่งทุกประการแล้วเนี่ยนะการปฏิบัติธรรมนั้นย่อมเจริญก้าวหน้า ได้ได้โดยเร็ว ไม่ว่าเราจะมารักษาศีลเราก็มีความเบิกบานความสบายอกสบายใจที่จะรักษาศีลพอเรามาภาวนาเราจะมาอบรมจิตอบรมใจของเราเองให้มีความสงบก็ด้วยการที่สภาพแวดล้อมของเราไม่เป็นเหตุให้ต้องไปกังวลกับสิ่งนู้นสิ่งนี้เพราะฉะนั้นจิตใจก็มีความเบิกบานความสบายอกสบายใจในระดับหนึ่งแล้ว จากนั้นพอเรามาปฏิบัติธรรมมาอบรมจิตอบรมใจของเราเองให้มีความสงบจะด้วยการนั่งภาวนาบริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธก็ตามหรือจะเดินจงกรมบริกรรมพุทโธพุทโธก็ตามเถอะเมื่อมันไม่มีไม่มีปริโภทความกังวลมาก่อกวนจิตก่อกวนใจของเราแล้ว การภาวนาทำความสงบของเราเราก็ทำได้ด้วยความราบรื่นได้ด้วยความ ความสม่ำเสมอ ตอนต่อเนื่องพอที่ผลที่สุด การภาวนาของเราที่มีความต่อเนื่อง จิตใจของเราก็ที่ได้รับการอบรมด้วยคำบริกรรมด้วยความมีสติแล้ว จิตใจนั้นก็ละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปสักวันหนึ่งไม่เนิ่นช้าหรอกจิตนั้นจงรวมตัวเข้าสู่ความสงบได้อย่างแท้จริง เมื่อจิตที่รวมตัวอยู่ในความสงบจนอิ่มพอของจิตเองแล้วจิตนั้นถอนออกมาสัมผัสรับทราบถึงขันธ์ทั้งห้าไม่ว่าจะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ตามเถอะ จิตนั้นจะมีแต่ความตั้งมั่นหนักแน่นไม่มีขันธ์ใดหรอกที่จะมาครอบงำจิตให้หวั่นไหวเอ็นเอียงไปกับความเปลี่ยนไปของของขันธ์ทั้งหลายเหล่านั้นไม่ว่าจะแสดงออกถึงความเป็นอนิจจังหรือทุกขังหรืออนัตตาก็ตาม จิตนี้ก็จะมีมีสมาธิเป็นเกราะคุ้มครองป้องกันภัยสภาพแวดล้อมนับตั้งแต่ภายในก็คือขันธ์ทั้งหลายที่จะเข้ามา ครอบงำทับถมจิตก็เพราะจิตไปแบกไว้ หรือสภาพแวดล้อม รอบกายของเราที่จะเข้ามาสัมผัสต่างๆหูจมูกลิ้นกายของพวกเราเนี่ยนะซึ่งมีทั้งได้มีทั้งเสียมีทั้งน่ายินดีมีทั้งน่ายินร้ายมีทั้งชอบมีทั้งชังแต่สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นจะไม่สามารถมาครอบงำจิตใจดวงที่มีสมาธิเป็นเป็นเครื่องรักษาไว้ให้หวั่นไหวให้เอ็นเอียงให้เศร้าหมองไปด้วยได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วจิตที่ออกไปข้องแวะไปเกี่ยวข้อง กับสภาพแวดล้อมภายนอกหรือแม้แต่มาเกี่ยวข้อง กับ ขันธ์ทั้งห้าไม่ว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์ใดก็ตามเถอะจิตนั้นจะเข้ามา เกี่ยวข้องหรือเข้ามา ที่เบขี้คายพิจารณาได้ด้วยความแยบคายด้วยความรอบคอบอันนี้แหละคือปีปัญญา เมื่อมีปัญญากุยทางในการประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วเชื่อถือว่าการประพฤติปฏิบัติธรรมนั้นมีแต่ความเจริญก้าวหน้าจนกระทั่งไปสู่ประตูมรรคผลนิพพานได้โดยเร็วนั่นเองเพราะฉะนั้น เบื้องต้นก็คือสถานที่เราก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันช่วยกันดูแลช่วยกันรักษาช่วยกันปรับปรุงช่วยกันทำให้มีความสะอาดสะอ้านมีความเรียบร้อย เพื่อต้อนรับตัวของเราเองและต้อนรับศรัทธาญาติโยมผู้ที่จะมาเยือนเราผู้ที่จะมาร่วมประกอบกิจอันเป็นบุญกับเป็นกุศลกับพวกเราให้ผู้ที่เข้ามาก็ได้สบายอกสบายใจแม้พวกเราอยู่ข้างในเราก็มีอยู่ด้วยความสบายอกสบายใจก็เพราะพวกเราทุกท่านทุกคนได้ร่วมไม้ร่วมมือด้วยความสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวเป็นอย่างเดียวกันนี่เองเพราะฉะนั้นความพร้อมเพรียงในทั้งทั้งภายนอกทั้งภายในภายนอกคือสภาพแวดล้อมภายในก็คือจิตใจของเราถ้ามีความพร้อมสมบูรณ์อยู่ในอยู่ในข้อวัดอยู่ในข้อปฏิบัติอยู่ในธรรมแล้วล้วนแต่นำมาซึ่งความสุขความเจริญไปต่อพวกเราด้วยกันทุกท่านทุกคนก็ขอให้พวกเราร่วมด้วยช่วยกัน ด้วยความด้วยความขยันหมั่นเพียรด้วยความตั้งอกตั้งใจเพื่อบุญเพื่อกุศล เพื่อเพื่อวัดเพื่อวาเพื่อศาสนาของพวกเรา พวกเราทุกท่านทุกคนก็จะเป็นผู้ได้รับผลคือความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคนนะ ตั้งใจรับพรตั้งใจรับพรจะอนุโมทนาให้พร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังเขปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา ติโย วิวัชชันตุสัมภโล วิดานสตุบันเตภวัตวันตารายโย สุขี กายโยโก ภาวะอภิวันธนาเส เรสนิจัง ทายปัจจายโน จายตาร ธรรม วันทานติ โยวานโน โสขัง ภารัง รัตนตยานุภาเวนา รัตนตยเตยสาน โดยคารโรคพยาเวลาโสกาสตุจุปัทวาน อาเนกาอันตรายาปีวินาสันตุอาเสสโต ชายาสิทิทนังลาพังโสติภาคยังสุขังพลัง เส ริอายุจวานโนจาโภคังวุธิจยสวาน สาตาวาสาจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สัมภาบุทธานุภาเวตายสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตา สัมปะธัมมานุภาเวตายสตาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตา สัมปะสังฆานุภาเวตายสทาโสทิ ภวันตุเต อ้าวจัดอาหารทานกันเด้อดูแลช่วยเหลือแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงเนอะเอาทานอาหารซะก่อนทานอาหารซะก่อน ดูแลช่วยเหลือแบ่งปันกันไป อ้าว